คนไทยคิดได้ยังไง ยอดเยี่ยมมาก แม้แต่บ้านของผมยังคิดไม่ได้ กับสิ่งประดิษฐ์ที่คนไทยคิดค้นขึ้น มันสุดยอดจริง ๆ เลย เมื่อนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ได้ไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดของประเทศไทย ได้พบกับผู้คนมากมาย และได้เจอกับสิ่งประดิษฐ์ของคนไทยที่นำมาใช้ ในการปรุงอาหารถึงกับเอ่ยปากว่าคนไทยนี้เก่งมาก แม้แต่บ้านเกิดของผมยังคิดไม่ได้ ก็ไปดูกันนะครับว่าชาวต่างชาติคนนี้ จะทึ่งกับสิ่งประดิษฐ์อะไรที่คนไทยทำขึ้นมานี้นะครับ อยากดูความบันเทิงแบบไม่มีสะดุด เรามีบริการดีๆมาแนะนำ YouTube Premium เริ่มต้นเพียง 19 บาท 1 เดือนราคาเพียง 69 บาท ต่ออายุเมลเดิม มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และโปรโมชั่นมากมาย หรือ YouTube Premium รายปีเพียง 199 บาท และยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆ อีกหลากหลาย เช่น Netflix Disney Plus iQIYI Max 4K ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูก แอดไลน์สั่งซื้อได้ที่ @duckpm สำหรับช่องของเขาก็มีชื่อช่องว่าโจอี้พีนะครับ ก็มีคนติดตามถึง 10,000 กว่าคนเลยทีเดียว ถ้าท่านชอบคลิปแบบนี้ก็ไปติดตามช่องของเขาได้เลยนะครับ โดยคลิปนี้นะครับ โจอี้ก็ได้ไปเที่ยวภูเก็ตของประเทศไทยนะครับ เป็นจังหวัดที่อยู่ทางภาคใต้ที่มีบรรยากาศสวยงามเลยทีเดียว มีวิวทิวทัศน์เป็นทะเลทางฝั่งอันดามัน ก็มีความสวยงามเป็นอย่างมาก ซึ่งช่วงที่เขาไปนะครับ ก็เป็นช่วงที่มีนักท่องเที่ยวมาเป็นจำนวนมาก เขาก็ได้พาไปเดินดูในย่านตลาดเก่านะครับ ก็จะไปหาของกิน จะดูว่าที่นี่เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งโจอี้นั้นก็ได้ประเดิมกินอาหารร้านแรก ด้วยการพาไปกินข้าวขาหมูโบราณนะครับ ซึ่งโจอี้ก็บอกว่าข้าวขาหมูแห่งนี้ มันไม่ได้เป็นข้าวขาหมูอย่างเดียว ที่พิเศษมากกว่านั้นก็คือ ร้านข้าวขาหมูแห่งนี้นะครับ ได้ขายข้าวซอยใส่ขาหมูเข้าไปด้วย ซึ่งหน้าตามันก็น่ากินเป็นอย่างมาก และก็แปลกมากอีกด้วยนะครับ โดยโจอี้ก็บอกว่าปกติข้าวซอยนั้นนะครับ จะเสิร์ฟกับไก่หรือเนื้อ แต่ว่าร้านนี้จะเป็นข้าวซอย ที่มีส่วนผสมของขาหมูนั่นเอง มันก็ดูน่ากินมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งหลังจากที่โจอี้กินเข้าไปโจอี้ก็บอกว่า โอ้ มันอร่อยมาก มันก็เป็นอาหารที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียว ซึ่งปกติข้าวซอยแบบนี้จะขายอยู่ที่แถวเชียงใหม่ หรือว่าทางภาคเหนือของไทย แต่ที่นี่ก็ขายข้าวซอยเหมือนกัน แต่ที่นี่จะไม่ได้ให้เป็นไก่เหมือนทางภาคเหนือ ที่นี่ก็จะให้เป็นขาหมูนั่นเองนะครับ ซึ่งโจอี้ก็ได้พูดถึงเมนูนี้นะครับ โดยเขาบอกว่า ร้านนี้ฉลาดมากที่คิดเมนูนี้ขึ้นมา ที่นำขาหมูมาใส่เข้าไปกับข้าวซอย มันก็ดูวิเศษมาก และมันก็อร่อยมากจริง ๆ อีกด้วย พ่อครัวร้านนี้ฉลาดจริง ๆ นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ โจอี้ก็ได้พามาเดินดูแถวตลาดเก่า ซึ่งก็มีบรรยากาศที่สวยงามเป็นอย่างมาก และระหว่างที่โจอี้กำลังเดินชมบรรยากาศอยู่นั้นนะครับ เขาก็บอกว่าบรรยากาศแถวนี้มันดูสวยงามจริงๆ มันเป็นชนบทแต่ว่ามันมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ ทางจังหวัดภูเก็ตนั้นได้รักษาที่นี่ไว้อย่างดี แต่ละตึกนั้นก็ทาสีไว้อย่างสวยงาม ถึงแม้ว่าบางตึกจะมีความทรุดโทรมอยู่บ้าง แต่ภาพโดยรวมแล้วที่นี่ก็รักษาไว้อย่างดี ซึ่งโจอี้ก็บอกว่าเขาไม่รู้ว่าจะอธิบายอย่างไรดี แต่เขาก็บอกได้เพียงแต่ว่าที่นี่มันดูสวยงามเป็นอย่างมาก และโจอี้ก็ได้อธิบายนะครับว่าสำหรับภูเก็ตในอดีตนั้นนะครับ ก็จะมีการทำเหมืองแร่ คนก็จะมาที่นี่เพื่อจะหาแร่นั่นเอง โจอี้ยังบอกอีกนะครับว่าสำหรับคนที่มาภูเก็ตนั้นนะครับ ก็มาจากทุกทิศทุกทาง ดังนั้นคุณก็จะเห็นสถาปัตยกรรมจากแบบยุโรปก็มี แบบจีนก็มี หรือแบบว่าคนท้องถิ่นก็มีเช่นเดียวกัน นั่นก็หมายความว่าคนสมัยก่อนที่มาที่นี่จะมีจากทุกชนชาตินั่นเอง และโจอี้ก็ได้เดินไปถึงถนนเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งตึกแถวนี้ทาสีไว้อย่างสวยงามมาก จนโจอี้ต้องเอ่ยปากชมว่าถนนเส้นนี้มันดูเจ๋งมากจริงๆ ซึ่งมีตึกแห่งหนึ่งนะครับ ได้มีช่างวาดภาพศิลปะ เขียนภาพลงบนผนังไว้อย่างสวยงาม จะเป็นภาพของรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นรูปกำลังทรงงาน มีรูปถือกล้องด้วย เป็นภาพที่สวยงามเป็นอย่างมากนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากใครได้ไปเที่ยวภูเก็ต ก็คงจะไม่พลาดไปเยี่ยมชม ถนนเส้นนี้อย่างแน่นอนนะครับ แต่เอสเองยังไม่เคยไปนะครับ ถ้าใครทราบชื่อถนนเส้นนี้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ และต่อมานะครับ โจอี้ก็ได้พามาเที่ยวหาดแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นหาดที่สวยงาม ไม่ได้เป็นหาดใหญ่แต่ก็เป็นหาดเล็กๆ แต่มีความสวยงามเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งโจอี้ก็ได้ถ่ายให้ดูภาพบรรยากาศ จะเป็นวิวที่สวยงามมากเลยทีเดียว บรรยากาศแบบนี้ชาวต่างชาติเขาจะชอบมาก ซึ่งต่อมานะครับ โจอี้ก็ได้พาไปเที่ยวชมหาดของภูเก็ตอีกหลายที่ ซึ่งบรรยากาศที่โจอี้ถ่ายมานั้น ดูสวยงามเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ก็มีท้องฟ้าตัดด้วยภาพของพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เป็นภาพที่สวยงามเป็นอย่างมาก ต้องยอมรับนะครับว่าทางภาคใต้ของไทยนั้นนะครับ ชายหาดจะมีความสวยงามติดอันดับโลกเลยทีเดียว และต่อมาโจอี้ก็ได้พาไปเที่ยวตลาดนัดนะครับ จะเป็นตลาดนัดวันหยุดของวันอาทิตย์นั่นเอง ซึ่งตลาดแห่งนี้นะครับ ก็อยู่แถวเมืองเก่า ซึ่งโจอี้เองก็ได้อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าท้องถิ่น ด้วยการซื้อเกี๊ยวมากินนะครับ ในราคา 60 บาท ซึ่งเท่ากับประมาณ 1.7 ดอลลาร์นั่นเอง ถือว่าราคาที่ถูกมากนะครับสำหรับชาวต่างชาติ หลังจากนั้นนะครับ โจอี้ก็ได้มากินเกี๊ยวให้ดูนะครับ เขาบอกว่า โอ้โห เกี๊ยวมันอร่อยจริงๆ คุณจะได้รสชาติของงาดำ และรสชาติเผ็ดเล็กน้อย จากน้ำมันพริกเผาอีกด้วย และต่อมาโจอี้ก็ได้พามากินอาหารต่อนะครับ และตอนที่โจอี้กำลังเดินอยู่นั้น เขาก็ได้เตือนอย่างหนึ่งว่า หากคุณมาที่ประเทศไทย คุณอย่ากินเยอะ เดี๋ยวจะอิ่มเสียก่อน เพราะว่าที่ประเทศไทยนั้น มีอาหารให้กินแบบอร่อยอร่อยอย่างมากมาย คุณก็ค่อยๆกินไป อย่าเพิ่งรีบร้อนนั่นเอง ซึ่งก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่นะครับ ที่ชาวต่างชาติจะชอบอาหารไทย ฝรั่งเขาจะไม่มีอาหารที่มีหลากหลายรสชาติแบบไทยสักเท่าไหร่ ส่วนมากก็กินซุป กินขนมปัง รสชาติมันจืดๆ พอมากินอาหารไทย ก็ติดอกติดใจแทบทุกรายนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ โจอี้ก็ได้มาสั่งน้ำมะนาวสดมาลองกินดู ซึ่งแม่ค้าก็ได้ทำให้ดูสดๆ และแม่ค้าเอง ก็ได้ทำท่าทางเขย่าที่ผสมน้ำมะนาว แบบในบาร์เทนเดอร์ให้ดู แม่ค้าก็เขย่าไปเต้นไป ทั้งคู่ก็หัวเราะชอบใจอย่างเป็นกันเองเลยทีเดียว นี่แหละครับ วิธีการต้อนรับนักท่องเที่ยวของไทย ที่พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเป็นกันเอง ไม่จ้องแต่คอยจะขุดรีดนักท่องเที่ยวแบบเพื่อนบ้านของเรานะครับ ซึ่งหลังจากโจอี้กินเข้าไปเขาก็บอกว่ามันอร่อยดีเป็นรสชาติที่คุ้นเคย ที่กินได้เพราะว่ามันมีรสหวานผสมเข้าไป ถ้าเป็นมะนาวเพียวๆ คุณจะกินไม่ได้อย่างแน่นอน และเหตุการณ์ต่อไปนี้นะครับ ก็ต้องทำให้โจอี้ถึงกับทึ่ง กับสิ่งประดิษฐ์ของคนไทยเป็นอย่างมาก เขาถึงกับบอกว่า คนไทยนี้เก่งจริงๆ สามารถคิดสิ่งประดิษฐ์นี้ได้อย่างชาญฉลาด แม้แต่ประเทศของผมยังคิดไม่ได้ คนไทยนี้ยอดเยี่ยมเลยจริงๆ ซึ่งร้านที่โจอี้พามาดูนี้นะครับ ก็เป็นร้านขายมันปลาแบบย่าง ซึ่งโจอี้ก็เรียกมันว่าเค้กปลาของไทยนะครับ แต่เขาก็ต้องประหลาดใจมากเลยทีเดียว ที่เห็นการทำงานของเครื่องปิ้งทอดมันปลา โดยจะเป็นเตาที่เอาไว้ย่างมันปลาแบบเสียบไม้ แล้วเครื่องก็หมุนไปอย่างอัตโนมัติ ประหยัดแรงงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว โจอี้ถึงกับเอ่ยปากว่า เขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย มันน่าทึ่งมาก และเขาจะลองกินดูว่าจะมีรสชาติเป็นอย่างไร หลังจากได้มันปลาแบบย่างมาแล้วนะครับ เขาก็กินโชว์ให้ดู พอโจอี้กัดคำแรก เขาก็บอกว่า โอ้ มันร้อนนิดหน่อย เดี๋ยวเขาจะลองดูอีกครั้งนะครับ และหลังจากที่เขากัดเข้าไปเขาบอกว่า โอ้ มันนุ่มมาก มันอร่อยดี และมันจะหนากว่าแบบที่เป็นทอดมันปลาในกระทะนั่นเอง แต่แบบย่างนี้มันก็จะนุ่มกว่าแบบที่ทอดในกระทะ มันก็จะเป็นแบบกรอบๆ ส่วนแบบย่างก็จะเป็นแบบนุ่มๆ ซึ่งการปิ้งย่างแบบนี้ คุณก็จะได้รสชาติของตะไคร้และต้นหอม ได้รับรสของสมุนไพรของไทยอย่างชัดเจน และข้างในนั้นก็จะมีถั่วฝักยาวหั่นเล็กๆรวมอยู่ด้วย มันก็อร่อยดีนะ แต่ขอบอกไว้ก่อนว่ามันจะเยิ้มๆนิดหน่อย มันก็จะไม่เหมือนกับที่แบบทอดนั่นเองนะครับ และต่อมานะครับ โจอี้ก็ได้พามาชิมอาหารอีกหนึ่งอย่าง ซึ่งก็คือข้าวเกรียบว่าวนั่นเอง แต่โจอี้ถึงกับบอกว่าผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ผมจะลองดูมันจะเป็นแบบไหน และโจอี้ก็ได้พูดติดตลกว่า ข้าวเกรียบว่าวนี้ถ้ากินแล้ว มันจะบินได้เหมือนชื่อหรือเปล่านะ เขาก็หัวเราะออกมาในทันทีนะครับ และหลังจากโจอี้ได้ข้าวเกรียบของไทยมาแล้วนะครับ เขาก็มาโชว์ให้ดูนะครับว่ามันบางมาก ซึ่งเขาก็ทำมันหักไปครึ่งหนึ่ง และเขาอธิบายนะครับว่า ข้าวเกรียบนี้ทำมาจากแป้งข้าวเจ้า แล้วนำมาย่างให้พอดี หลังจากนั้นเขาก็กินดู เขาก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะอร่อยหรือไม่อร่อย แต่เขาก็ลองดูว่ามันจะมีรสชาติเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งเขาบอกว่านะครับ ถ้าคุณกินเข้าไป คุณก็จะได้รสชาติของถ่านที่ย่าง และสัมผัสได้กับเมล็ดงาดำเล็กๆ ที่ผสมอยู่ในข้าวแห่งนี้ และต่อมาโจอี้ก็ได้มาบอกราคาของข้าวเกรียบว่าวนี้นะครับ เขาก็บอกว่าราคาแค่ 30 บาทเท่านั้นเอง มันเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเลยทีเดียว ซึ่งร้านที่โจอี้ไปซื้อมาก็ชื่อร้านข้าวเกรียบว่าวลุงเจี๊ยบ พาเพลิน สำหรับใครที่ไปเที่ยวตลาดเก่าภูเก็ต ก็ไปอุดหนุนร้านนี้กันได้เลยนะครับ และต่อมาโจอี้ก็ได้พามาชิมกระเพาะปลานะครับ ซึ่งก็ร้านนี้น่าจะอร่อยเช่นเดียวกัน เพราะมีคนมุงอยู่อย่างมากมาย แล้วก็มีคนทำถึง 3 คนเลยทีเดียว และหลังจากที่โจอี้กินเข้าไปคำแรกเท่านั้นนะครับ เขาก็ถึงอุทานออกมาว่า โอ้ มันสุดยอดเลย รสชาติของกระเพาะปลา มันเหมือนเรากินฟองน้ำเข้าไป แต่มันไม่ใช่แบบนั้น มันอร่อยมาก เขาถึงกับยกนิ้วโป้งให้เลยนะครับ และต่อมาโจอี้ได้พามากินขนมใส่ไส้นะครับ ซึ่งเขาก็ไม่เคยลองมาก่อน ราคาเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นเอง และเขาก็ได้ลองกินขนมลูกบอลงาของไทยที่เป็นลูกบอลกลมๆ ข้างนอกจะมีงา ข้างในก็จะเป็นแป้งนั่นเองนะครับ หลังจากที่โจอี้กินแล้ว เขาบอกว่า โอ้ มันอร่อยดี ข้างในมีถั่ว แล้วก็มีงาอยู่ด้วย มันเหนียวเหนียว แต่มีรสชาติที่ดีเป็นอย่างมาก ไม่เคยกินขนมที่อร่อยแบบนี้มาก่อนเลย มันอร่อยโคตรๆเลย ถูกอีกด้วยแค่ 10 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็น จากช่องร้อยล้านคอมเมนต์ได้ใหม่ ในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ